ญาติโยมนั่งตรงไหนเลือกเลยนะที่มีป้ายเวียนเกล้าเวียนกระหม่อมแขวนอยู่ นั่งได้ทุกจุด ครูบามหานิยมเทพมุนีท่านประกาศแล้วว่านั่งได้ทุกจุดพลังจิตพระทุกองค์ที่จะสวดจะเสกที่จะอธิษฐานจิตในค่ำคืนนี้แผ่บุญบารมีไปถึงทุกคนแน่นอนที่มีฝ้ายเวียนเกล้าเวียนกระหม่อมนะ
อย่าให้ความเด้อ
คนได้มีฝ้ายลงมาเวียนเกล้าเวียนกระหม่อมจะเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์สูงสุด นั่นแหละเรานั่งตรงที่มีฝ้ายเวียนเกล้าเวียนกระหม่อม แจ้งให้ทราบทั่วกัน อ่า
อย่าเล่น เดินไปทาง ทางหลังมีไหม เดินไปทางนั้น
มีให้เปิดอีกไหม
มีไหม ไลฟ์สดค่ะ วัดโนนสวรรค์ศิลามค่ะ สมโภชค่ะ ที่รับ
พี่น้องฝั่งสปปลาว ฮะ
ภารกิจไปแล้วหนึ่งอย่าง
เมืองอะไรนะ
<laughs> เมืองฝนัง
เมืองโคง เขตอะไรเขตอะไร เขตสวรรณเขต อ๋อเขตสารวันเฮ้ยเจ้าพ่อมวลเนี่ย เตียลงสารวันเตียลง เตียลงสารวันเตียลงเตียลงนายสารวันเอ้ย เมืองสารวัน พี่น้องสปปลาวเมืองสารวัน อืม ว่าอะไรพ่อ ห้วยไปบอกมหาเป็นพุ่น เออพุ่นบอกคอยคอยทับหน้าที่ตามคำสั่ง เออ
ค่อยๆ
มันบ่ได้เด้สิไปทะเลทลาบ่ได้
งานไล่สดนี่เอาพายไป มันไล่สดด้วยนี่
นะ ทุกคนมีหน้าที่อาชื่อว่าไหนไหม
ไอ้ใจเย็นอีนั่งนั่ง
เออ เห็นละ
อ่า บอกชื่อเลยจ้ะ
เออเดี๋ยวขอไปถ่ายหมองอันนี้ก่อนเด้อ
บูชาพระไตรมีสองร้อยไตรหมดแล้วหมดเลยชื่ออย่าง นางสาวสุวรรณี สุวรรณี สองร้อยบาทเอาผ้าไปหนึ่งไตร พุทธังรัตนังธรรมังรัตนังสังฆังรัตนังภูอนันตนาคราชผู้มีเก้าเสียงรัตนังหลวงพ่อใหญ่องค์ขาวมหาลาภรัตนังอิทิธิมหาพุทโธมหาลาโภมหาโภคโหมหาเสน่ห์มหายมรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีบังเกิดมีแด่คุณโยมสุวรรณีแต่วันนี้เป็นต้นไปโอ้ เอารวย รวยรวยรวยเด้อไปเลยจ้ะ อ่าโอ้อนันตนาคราชผู้มีเก้าเสียง ผ้ายันทุก หลวงพ่อใหญ่องค์ขาวมหาลาภหนึ่งผืนผ้าหนึ่งไตรร้อยเก้าสิบเก้าบาทสองร้อยบาทไม่ต้องทอนสาธุถึงหวยแสนหนึ่งได้เจ้าเด้อ เออทั้งบุญสองร้อยถึงหวยแสนหนึ่ง บุญก็ห้าร้อยเท่าบาปก็ห้าร้อยเท่าจ้ะ อ้าว ใครมาร่วมบุญบารมีในวันนี้โอมนมดาโนกนะกะกออนะนะอากังอูมิอมิมิสังสุนพรังสนะอาอิติโสอิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิติวะภวตุพุทธังสนุตวเตตาตะทิรสังธรรมริกุโรตนะอวิวิกะโลโทขัสสุปปัสสุระเจตวิโรพุทธสมมาสัมหังระวาคพะโสปิติอิอิกวิติติวิกอิอิกวิติติวิอิกวิติติวิกอิมะอัวมามาวัวมามาวัวนะมะพระธรรมนะนะมะพระธรรมนะนะโมพุทธยะยะตาบุญนะโมพุทธยะยะตาบุญนะโมพุทธยะยะตาบุญนะนะจะมาเรจิโนโถปโตสโมตุจะมังจตุสกังวานเสติธรรมจักขังโบติเอเตระสัจวัตินะโสทิเตโหตุสัพพทาโสทิโนโหตุสัพพทา สิทธิพุทธังจิตจังมะมะผู้คนไหลมานัจฉาลิติสิทธิธรรมังจิตจังมะมะ ข้าวของไหลมานัจฉาลิติสิทธิสังฆังจิตจังมะมะเงินทองไหลมานัจฉาลิติสิวลีจมหาเถรัง มหาลาภังพักวันตุโน ความเป็นผู้มีโชคลาภมหาลาภมหาเศรษฐีมายอมเป็นเศรษฐีมาเศรษฐีมีอภิญญาหกมรรคผลนิพพานบังเกิดมีแด่เหล่าชุมชนชาววัดป่าโนนสวรรค์ศิลาอัมพาแต่วันนี้ก็จะไปเถิดโอ้ จริง อ่า
มันนอนแล้ว
รวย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 ทุกทั่วหน้า ญาติโยมเด้อใครสงสัยอะไรให้มาถาม อ่ากรณี เวลา สิบหกนาฬิกากับห้าสิบเก้านาทีท่านทั้งหลาย อาตมาภาพได้รับนิมนต์จากหลวงปู่ครูบามหานิยมเถมุนี ผู้เป็นเจ้าอาวาสเป็นประมุขเป็นประธานว่าที่อมตะอริยสงฆ์ให้มาทำหน้าที่ ในคราวครั้งนี้ตั้งแต่ สิบสองนาฬิกาไปถึงเวลา ยี่สิบนาฬิกาตามคำสั่งของเจ้าอาวาส ทุกคนเกิดมาก็ต้องมีหน้าที่และเมื่อได้รับหน้าที่แล้วก็ต้องทำหน้าที่ให้ดีที่สุดและที่สำคัญคืออย่าไปก้าวก่ายหน้าที่ ถ้าไม่ได้รับนิมนต์ต่อพูดให้คนหอกได้ก็จะไปก้าวก่ายหน้าที่ของคนบ่ได้ ไปแย่งไมค์คนพูดบ่ได้ <laughs> มันเป็นอย่างนั้นวงการพระเรา <laughs> เด้อต้องขอบพระคุณหลวงปู่ครูบามหานิยมเหมุนีเป็นอย่างสูงยิ่งที่ให้มาร่วมงานในคราวครั้งนี้นั่นแหละถ้าคนไม่นิมนต์ก็ไม่ได้มา อ่า ท่านทั้งหลายที่มาแล้ว ก็มาลงทะเบียนบวชชีพราหมณ์ชีพุทธทำบุญตามกำลังศรัทธาต่อยอดพระป่าลอยฟ้าพระป่าสองต้นสามต้นที่ตั้งอยู่กองโดยการ เพื่อสร้างเมรุให้แล้วเสร็จจะใช้เงินประมาณเจ็ดแปดแสน ถ้าเศรษฐีมาต้องการเป็นเจ้าภาพเดี่ยวเจ็ดแปดแสนเลยได้ไหมได้ เนอะ แล้วใครจะเป็นลูกยอดกตัญญูกตเวทิตาคุณอาตมาภาพจะพาขอขมากรรมอโหสิกรรมให้ภัยยกโทษถอนคำสาปคำแช่งที่พวกเราตั้งไว้เป็นล้านภพโกฏชาติจะพาบังสุกุลครอบจักรวาลหาพ่อแม่ปู่ย่าตายายสามีภรรยาลูกหลานพ่อเกิดแม่เกิดที่เราเวียนว่ายตายเกิดเป็นล้านภพโกฏชาติ นะ บังเอิญเขาอยู่บนสวรรค์พรหมโลกนิพพานแล้วเขาเห็นเราบังสกุลหาบ้า มันคือดีก็กูแท้ กูจะบอกแล้ววันที่หนึ่งบังกนา กูจะเห็นแต่บ้านด้วยบังกนาจะจุ่มหกล้านสิบสองล้านสิบแปดล้านพันตัว อุปกรณ์ที่จะพาบังสกุลครอบจักรวาลก็คือผ้าไตร ทางวัดเรามีเพียงหนึ่งร้อยไตรตอนนี้คนบูชาไปแล้วยี่สิบเอ็ดไตร คงเหลืออยู่ เจ็ดสิบเก้าไตรหมดแล้วหมดเลยนะอ่า
อ่านแล้ว กดอ่ะอีละ พอแล้วเนี่ย
ทางบังสกุลครอบจักรวาลต้องมีผ้าไตรใครบูชาผ้าไตร
ลงเลย
ทางวัดกำหนดไว้ไตรละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทจะได้พญานาคเก้า